แรกไปคุยเรื่อง Janie ก่อน
ครับผม
รู้เรื่องอะไร Janie บ้าง
ไม่รู้รู้แต่ว่าพี่ Janie น่ารักแล้วก็สวยมากแค่นั้นเอง
เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเว้ย นี่วันก่อนเขามีจัด meeting แฟนคลับนะคะคุณแฟนคลับเดี๋ยวนี้ก็ดีเนาะ
ครับ
โอ้รวมตัวกันนะจัด meeting กันนะเจอกันเหล่าดาราที่เขาชอบไปดูภาพบรรยากาศ
อืม
meeting Janie กัน โอ้ยคุณก็ปิดห้องเลี้ยงกันเลยนะ Janie ก็มาแบบ look สบายๆเสื้อยืดเกงยีนค่ะ meeting แฟนคลับนะคะคุณก็คือเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะ Janie ก็ร้องเพลงพูดคุยกันไปส่วนแฟนคลับร้องเพลงให้โดยเฉพาะเพลงใบไม้ที่ประกอบละครเรื่องหงส์ไง
อ่า
ต่อมน้ำตาแตกสิคะคุณบอกเลยค่ะคือบอกปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้จัด meet and greet เพราะว่าสภาพจิตใจร่างกายไม่พอเนี่ยปีนี้โอเคเข้มแข็งขึ้นแล้วนะที่สำคัญเข้มแข็งได้ขนาดนี้เพราะว่ามีแฟนคลับให้กำลังใจนั่นเอง
อืม อืม เฮ้ยนี่คือพี่ Janie เขาร้องไห้อยู่ใช่ไหมครับโอ้โหย
เซ ก็ร้องเพลงใบไม้ให้นางอะแล้ววันเกิดนางคือ9
ซึ้งเนาะ
เดือน 11อย่างนี้ใช่ไหมคนก็จับตามองว่าคุณกึ้งนั้นจะให้ของขวัญอะไรหรือเปล่า
ครับ อ่า
เขาก็มีข่าวมาว่า Janie เปลี่ยนรถใหม่หรือเปล่ากึ้งให้อย่างนี้ Janie บอกเฮ้ยน้ำพักน้ำแรงหนูเองรถมันแค่เปลี่ยนสีเมื่อก่อนมันเป็นสีขาวเดี๋ยวนี้มันเป็นสีดำนั่นเองส่วนฟิตเนสของเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการคือ 11 กันยายนนั่นเองนะคะคุณดิฉันให้กำลังใจน้องสาวคนนี้ด้วยตอนนี้ก็หุ่นฟิตตลอดเลย
อืม อืม ครับ มากมากครับ
ส่วนเรื่องแรงเงาจะมีภาค2แล้ว
อ๋อเหรอครับ
อ่ะฟังเสียงของเธอกันค่ะ
ไม่หรอกคือจริงๆแล้ว Janie ว่ามันเป็นเรื่องของเวลามากกว่าค่ะการที่ตัดสินใจอะไรเร็วในชีวิตเนี่ยมันก็เห็นความพลาดมาแล้วอะค่ะเพราะฉะนั้น Janie ว่ามันต้องดูอะไรยาวๆเพื่อความมั่นคงของชีวิต Janie ด้วยอะค่ะแล้วก็ คือ Janie ก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะเนอะแล้วก็เราก็ได้รับบทเรียนหลายๆอย่างก่อนหน้านี้ Janie ก็แต่งงานมาแล้วรอบนึงเราก็รู้สึกว่า ชีวิตเราก็ปรึกษาคนคนหนึ่งมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้บทแรงเงาสองมาแล้วดีใจมากอ่านแล้วค่ะสนุกมากสนุกมาก
รอดูนะแรงเงานะมุตามุนินนะจะเป็นอย่างไรเพราะเมื่อกี้พูดวันเกิด
ครับ ใช่
Janie ผิดนะต้องเป็น11 เดือน 9 11 กันยา
วันที่11เดือน 9 เคยเล่นเป็นพระเอก กับพี่ Janie ครั้งหนึ่งนะเมื่อนานมานานมากแล้วตอนนั้นยังเด็กอยู่ถ้าเกิดวนมาเจออีกทีจะ
รอ
ดีดี
นี่ไงสายตาคุณอะไรอีกแล้วนะ
โอเค